กระเพาะปลาร้อยกว่าปีแต่บอกมูลค่าก่อนสามสิบล้าน ที่เห็นอยู่ตรงหน้าเนี่ยคือเป็นอะไรที่ไม่ได้เห็นกันง่ายๆเลยกระเพาะปลาร้อยกว่าปีแล้วก็มีความสมบูรณ์มากที่สุดกระเพาะปลาแท้ตัวนี้คุณสมบัติเดี๋ยวเราอธิบายกันแต่บอกมูลค่าก่อนสามสิบล้านแต่ในมุมของครอบครัวแพทย์แผนจีนเนี่ยเราไม่ได้มองเป็นในเรื่องของมูลค่าในแบบของเก่าแบบนั้นเรามองเป็นมูลค่าของความเก่าแก่ของปลาที่สูญพันธุ์ไปแล้วตัวนี้มันหาไม่ได้อีกแล้วเดี๋ยวเฮียจะอธิบายให้ฟังทำไมมันถึงสูญพันธุ์ไปแล้วมันหายากแล้วทำไมมูลค่ามันถึงสูงถึงสามสิบล้านแล้วตอนนี้เพราะว่าหลายๆคนน่ะที่เขาให้ความรู้ของการสะสมกระเพาะปลาแต่ไม่ใช่ในมุมของหมอแผนจีน
ตัวเนี้ยที่สาเหตุที่มันแพงเนี่ยเพราะว่าตัวเนี้ยน้ำหนักของกระเพาะเนี่ยประมาณเกือบโลซึ่งตอนนี้มันหายากมากหนึ่งโลเนี่ยมันต้องมาจากปลาที่ต้องตัวใหญ่มากตัวเป็นร้อยร้อยโลแล้วก็ต้องเป็นปลาเมี่ยงด้วยซึ่งปลาเมี่ยงตอนนี้ก็เรียกว่า
อืม อืม สูญพันธุ์ไปแล้วเป็นแสดงว่าต้องตัวเป็นร้อยกว่าโลเฮียบอกถึงจะได้กระเพาะที่แห้งแล้วเหลือโลกว่า
สูญพันธุ์หายาก ใช่ ตัวนี้อยู่กับที่บ้านมาร้อยกว่าปีแล้วตั้งแต่ก่อนที่อากงจะเกิดถ้าเรากงก็ซื้อเก็บเอาไว้สมัยก่อนมันก็มีเยอะนะเดี๋ยวนี้อย่างนี้มันไม่มีละมันจะกลายเป็นของ
ค่ะ คิดดูว่าอากงอายุเก้าสิบแล้วอะอาเรากงเป็นคนซื้อมาแล้วไม่ได้มีตัวเดียวด้วยเนาะหมอแผนจีนเขาสะสมกันจริงจังมากเขาจะมีการสอนวิธีการดูกระเพาะปลากันปลาตัวผู้จะได้ราคากว่ากระเพาะปลาตัวเมีย
ใช่ อืมใช่เส้นตัวนี้มันจะบอก
บอกความเป็นตัวผู้
ใช่หนวดทั้งสองข้างตัวนี้
ถึงจะบอกว่าสมบูรณ์ยิ่งเก็บนานเท่าไหร่ก็ยิ่งแพงเพราะว่าเขาบอกว่าเขาจะแห้งไม่คาวแล้วคุณค่าเขายิ่งเก่าเขายิ่งออกสารออกมาก็เป็นเรื่องแปลกมหัศจรรย์เหมือนกันแล้วก็ไม่เหมือนกระเพาะปลาที่กินกินตามหน้าปากซอยใช่ไหมเฮียอืม
กระเพาะปลาอะไรก็ไม่รู้มันเล็กด้วยมันไม่ใช่แบบนี้อันนี้คนละขนาด
<laughs> เอออันนั้นก็บอกว่าเป็นกระเพาะปลาเล็กเอาไปทอดแต่ไม่ใช่กระเพาะจริง
ใช่ ของใหม่มันจะจะเป็นสีมันก็จะเหลืองใสๆธรรมดาแต่ยิ่งเก็บเนื้อเราจะเห็นแล้วว่ามันเก่าไปตามอายุขนาดตัวนี้ก็เรียกว่าหลายสิบปีแล้วเหมือนกันนะ
ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ อ๋อเหรอคะอันนี้ก็ถือว่าเป็นเกรดดีนะเนี่ย
ก็ยังได้แค่นี้เอง เออใช่ก็ยังไม่เก่ามากลองลองดูที่ตรงผิวอะจะต่างกันของโบราณ
ค่ะ ค่ะ ดูยังไง ค่ะ ค่ะวันนี้เนี่ยนอกจากเราจะพาให้ดูกระเพาะปลาที่ดีที่สุดแพงที่สุดแล้วเราก็จะมาพูดถึงกระเพาะปลาที่ขายในร้านยาจีนทั่วไปอย่างร้านยาเราก็มีก็จะเป็นกระเพาะปลาที่เป็นตัวที่ไม่ได้เก่าแก่ขนาดนี้แต่เป็นของแท้แล้วก็เป็นเกรด A เกรด B เลยอันนี้ก็หลักโลประมาณ สามถึงสี่ หมื่นถือว่ากินดีละ
อันนี้ก็ดูดูเนื้อมันจะบางกว่าเห็นไหมอันนี้จะเนื้อจะบางกว่าถ้าเราตัวนี้ไปหั่นเนื้อจะจะหนามากจะดูอย่างนี้ว่าปลาใหญ่หรือปลาเล็กก็ดูจากเนื้อ
ถือว่าดีละ บางกว่านี้ อืมค่ะ ความหนาของเนื้อเขาใช่ไหมฮะอ่าอันนี้คือบางหน่อยโอ้ถ้าอย่างนี้เนี่ยหั่นมาโอ้โหหนามากอะนี่ก็ถือว่า
อันนี้ก็หลายสิบปีนะ
โอ้โหก็ไม่เบานะก็ถือว่าไม่แพงนะจะว่าถ้าหลายสิบปีแล้วเราได้มาทานเขาเนี่ยออกมาได้เยอะขนาดนี้ในหลักโลสามสี่หมื่นจะว่าโอเคอ่ะคนกินอ่ะกินได้บำรุงเลือดดีจริงๆช่วงหลังคลอดเนี่ยอาม่ากากงเนี่ยหั่นเนี่ยเอาที่หั่นแล้วเนี่ยมาให้ตุ๋นกินบ่อยมากเลยตอนที่หลังคลอดอ่ะลูกออกมาสดใสแข็งแรงอันนี้เรื่องจริงอันนี้เรื่องจริงอืม
ถ้าเป็นปลาที่ดีเนื้อมันกลิ่นมันจะไม่คาวของมันถูกกลิ่นจะคาว
อืม อืม มันจะไม่เหมือนกระเพาะปลาแบบที่เรากินกินใส่หน่อไม้ตามหน้าปากซอยเนาะความดีของเขาเนี่ยตัวกระเพาะปลาเนี่ยคือเป็นที่เลื่องลือสำหรับผู้สูงวัยคนที่มีอายุคนที่ก็ต้องการที่จะฟื้นฟูแล้วมีแรงเนี่ยเขาจะมาสั่งที่ร้านยาประจำเลยแล้วเขาจะซื้อไปกินแต่ว่าคนไม่รู้ก็ไม่รู้ว่ากินยากหน่อยคือไม่ใช่แบบจะซื้อซื้อไปแล้วไปหั่นเองแข็งมากหั่นยากมากถ้าเป็นไปได้ซื้อแบบเป็นชิ้นๆอย่างนี้นะคะซื้อกับร้านยาจีนหมอแผนจีนหรือว่าปรึกษาหมอเรานะคะสบายใจได้ของแท้ได้ของดีนะราคาเหมาะสมก็จะหั่นให้เป็นอย่างนี้เลยสามารถเอาไปตุ๋นกับปลาแล้วก็ใส่สมุนไพรจีนลงไปแล้วก็กินทั้งเนื้อด้วยเลยกินทั้งน้ำด้วยเลยแข็งแรงสุดยอดเลยคุณหมอก็จะจ่ายให้กับคนไข้บ่อยๆคุณหมอแผนจีนเนี่ยแกจะบอกว่าเราก็ต้องระวังนิดนึงนะคะเพราะว่าความที่ถ้ามีอาการย่อยยากมีปัญหาท้องอืดท้องเฟ้อแล้วทานกระเพาะปลาเนี่ยคือกระเพาะปลาเนี่ยมีความเขาเรียกจะเหนียวเนาะแล้วมีความชิ้นหนาแล้วก็ย่อยยากเดี๋ยวยิ่งจะไปทำให้อาการมันอาจจะมากขึ้นได้เพราะฉะนั้นทานน้อยหน่อยสำหรับคนที่มีอาการท้องอืดท้องเฟ้ออาหารไม่ย่อยบ่อยๆเท่าที่รู้มาเนี่ยทานช่วงเช้าดีกว่าเพราะว่าช่วงเช้าเนี่ยจะทำให้เราทานแล้วเราก็เดินออกกำลังอะไรไปแต่ถ้าทานก่อนนอนก็ไม่เหมาะทานช่วงเช้าดีที่สุด
เรามีชุดตุ๋นไก่อยู่ไม่ใช่เหรอเราก็เอาพวกนี้เติมเข้าไปในชุดตุ๋นไก่
เติมเข้าไปเลยชุดตุ๋นไก่ก็เมน
ชุดตุ๋นไก่มันเป็นชุดยาหลักอยู่แล้วคุณหมอก็จะแนะนำว่าคนไข้คนนี้เหมาะกับกระเพาะปลาก็กระเพาะปลาเข้าไปเสริมถ้าเหมาะกับเขากวางก็กวางเข้าไปเสริมหรือไม่ก็
ค่ะ ก็ไปเสริมค่ะ
เสริมด้วยโสมหรืออะไร
ค่ะ ค่ะ
แต่ชุดยาหลักเราก็มีอยู่แล้ว
ค่ะ